สวัสดีครับพบกับรายการชุมชนคนอาสากันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดภูเก็ตมีรายงานเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งด้วยกันล่าสุดวันนี้ก็ไหวอีก สามจุดสอง ริกเตอร์นะครับทีนี้เนี่ยพอพูดถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยนะครับก็มีความพยายามหลายๆฝ่ายที่จะช่วยกันป้องกันปัญหาแล้วก็หาแนวทางวันนี้ก็มีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดแรงสั่นสะเทือนเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนประชาชนนะครับ แต่ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับเราจะพูดถึงกรุงเทพมหานคร จำได้ไหมครับวันที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียนะครับซึ่งไหว แปดจุดหก ริกเตอร์เนี่ยอาคารสูงในกรุงเทพหลายแห่งสามารถที่จะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ และถ้าจำกันได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนที่มีคลื่นยักษ์สึนามิเกิดขึ้นมีแผ่นดินไหว เก้าจุดหนึ่ง ริกเตอร์เนี่ยนะครับ ตึกสูงในกรุงเทพหลายตึกแม้แต่ตึกที่เราทำรายการอยู่นี้ก็ยังสามารถรับรู้ความรู้สึกได้ก็เลยมีคำถามตามมาว่าเอ๊ะบ้านเรานี่นะครับมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็มีนักวิชาการหลายท่านบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ของเมืองที่ตั้งอยู่บนพื้นดินอ่อนซึ่งถ้าหากว่ามีแรงสั่นสะเทือนนี่นะครับส่งผลมาถึงจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพยายามที่จะหาแนวทางร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะป้องกันเอาไว้ก่อนต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารายการวันนี้คุยกันเป็นการนำเสนอข้อมูลเป็นการนำเสนอแนวทางในบางส่วนเท่านั้นนะครับเรานำเสนอข้อมูลเหล่านี้ไม่ต้องการให้ทุกท่านตระหนกนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกท่านตระหนักถึงการเตรียม ในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับวันนี้เรามีแขกเชิญหนึ่งท่านที่จะมาคุยกับรายการของเรานะครับท่านเป็นประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับท่านสุทธิชัยวีรกุลสุนทรนะครับท่านสุทธิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิติพัฒน์ครับ
ครับ ครับกรุงเทพมหานครประธานสภากรุงเทพมหานครก็แน่นอนละ ความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพ
ครับ
ก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะคิดค้นหาวิธีการ
ครับ
ทีนี้แผ่นดินไหวที่ภูเก็ตคนภูเก็ตแตกตื่นไปแล้วแล้วก็มี อาคารสูงอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
เขาก็เคยรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้เขาก็เลยวิตกตามมา
ครับ
ก็แล้วก็มีคำถามมาว่า กรุงเทพมหานครมีความเสี่ยงยังไงบ้างเท่าที่ท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้รู้เนี่ยนะครับ
ครับ
กรุงเทพมหานครเรามีความเสี่ยงอะไรกับเรื่องของแผ่นดินไหวไหมครับ
คือจริงๆแล้วขนาดนี้นะครับผม คนเริ่มตกใจตระหนกตกใจมากๆเพราะว่า
ครับ
พื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับเมื่อมี aftershock หรือมีแผ่นดินไหวจะจะเริ่มนะครับมีความรู้สึกแล้ว
ฮะ
ที่ไม่มาไม่นานมาในกรุงเทพ มีเกิดความรู้สึกนะฮะคนที่อยู่อาคารสูงจะเริ่มรู้เอ๊ะ
ครับ
มันเริ่มมีการสั่นสะเทือนนั่นหมายถึงว่า
อืม
นั่นหมายว่ากรุงเทพมหานครต้องระวังเลยนะครับ
ฮะ
ผมผมในในมุมมองผมว่าต้องระวัง
ครับ
ระวังแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อม ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องทำทำอย่างไร
อืม
ประชาชนต้องทำอย่างไรเราเราไม่ได้ตระหนก
อืม ครับ
นะครับเราเราคงไม่ไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราเตรียมความพร้อมในการรองรับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
คนจำนวน นะครับเป็นสิบกว่าล้านคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ทำกินที่นี่
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงที่มีประชากรมากที่สุดต่างประเทศถ้าบอกกรุงเทพเขารู้นะ ต้องแบงคอก
อืม
ต้องกรุงเทพมหานคร
คือ center ของประเทศเลยแหละ
center ของประเทศอยู่ที่นี่แล้วถ้า นะครับสิ่งที่ผมเองในฐานะประธานสภาเนี่ยแล้วก็ผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีการพูดคุยเรื่องนี้บ้าง
ครับ
ว่าเออเราต้องเตรียมความพร้อมนะ
อืม
ถึงแม้ว่าใครจะบอกไม่เกิด
ครับ
เราก็ควรต้องพร้อมพร้อมผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
อ่า
พร้อมขึ้นมาถ้าเผื่อ มีแผ่นดินไหวจริง
อาจจะไม่ได้เกิดในกรุงเทพแหละแต่ว่ามันส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงเรา
อา อาอาอาจจะนะมีการสั่นสะเทือนอย่างเช่นนะครับแรงสั่นสะเทือน ของเอ่อของแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ aftershock เนี่ยมันเดินทางมาไกลนะเป็นหลายร้อยกิโล
ครับ
นะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้า เผื่อแผ่นดินไหว ในจุดไหนที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นเจ็ดจุดกว่าริกเตอร์เนี่ย
อืม
บ้านเรือนอยู่ไม่ได้
แล้วเราอยู่ใกล้กาญจนบุรีด้วยนะ
ใช่
ยังมีรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ คือนะถ้ายังต่ำๆอย่างสักไม่เกินห้าหรือสี่กว่าเนี่ยก็ยังแรงสั่นสะเทือนบ้านช่องก็มีเริ่มพังบ้าง
ครับ
นะครับเริ่ม โครงสร้างเราไม่ได้รองรับเรื่องนี้มาเลย
อืม เราเราเราเคยเราเคยลองศึกษาดูไหมครับท่านว่า
สิ่ง
คนกรุงเทพมีความรู้เรื่องแผ่นดินไหวขนาดไหน
น้อย น้อยแทบจะไม่พูดถึงกันเลย
เพราะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับกรุงเทพมหานคร
คือผมก็ไม่คิด
ฮะ
ทุกคนไม่คิดหรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าเราเราเริ่มนิ่งนอนใจไม่ได้เหมือนกันว่าเอ๊ะ ถ้าเราไม่ระวังก็ไม่ได้ละ
อืม
ผมผมก็มาคิดว่าเรา นะครับในกรุงเทพไม่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่มันใกล้มาเรื่อย
นะฮะ
แผ่นดินไหวเข้ามาเรื่อยมันเริ่มมีการสั่นสะเทือนมาถึงเริ่มถึงกรุงเทพบ้าง
ครับครับ
นะครับถึงจะไม่ไม่มากนักแต่ว่าเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะ อาคารบ้านเรือนเนี่ย ที่สร้างในกรุงเทพอาคารสูงเนี่ยบางอาคารไม่มี การโครงสร้างไม่มี การรองรับเรื่องแผ่นดินไหวไว้เลย
อืม
โครงสร้างนั้นไม่มีนะ
เพราะเราไม่เคยมีกฎหมายกำหนดใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่มีเพราะว่า
เพิ่งจะมามีเมื่อปีสามห้าเนี่ยอาจารย์
สามห้าก็จะมีหนึ่งก็เรื่องการกำหนดนะครับ ปีสามห้าเนี่ยก็หลังจากปีสามห้าเนี่ยก็จะเรื่องก็จะมีเรื่องความ safety ภายในอาคาร
เรื่อง
สปริงเกอร์
อ๋อ
พวกกันเพลิงกันไฟไหม้เนี่ย บันไดหนีไฟ
ฮะ
นะฮะมันก็จะระบุไปหมด
แต่ไม่ได้มีการกำหนดกฎหมายชนิดว่าอาคารนี้ต้องสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ขนาดไหน
ใช่ใช่ ใช่ คือผมเองในสมัยที่ยังไม่เป็นประธานสภาผมเคย ยื่นยติในเรื่องนี้
ครับ
ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมเราต้องมีกฎหมาย บังคับนะ
อ่าฮะ
ก็มีการพูดถึงแต่ว่าในช่วงนั้นทุกคนก็คงอาจมันจะเกิดขึ้นเหรอมัน
เรื่องไกลตัว
เรื่องไกลตัวไม่น่าจะใช่เขาก็ไม่ค่อยสนใจกันในช่วงนั้นก็ยอมรับอย่างนั้นแต่มาเมื่อเมื่อขณะนี้เนี่ยฮะว่าอย่างจังหวัดภูเก็ตเนี่ย เริ่มมีแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนเข้ามาสูงขึ้น
อ่า ครับ
แล้ว บางวันก็สองสามครั้ง อย่างเงี้ย
อืม
และแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนนะครับระยะไกลระยะไกลก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ความแรงของแผ่นดินไหว ตรงนี้ซึ่งผมมามองดูว่า ในขณะนี้นะครับในส่วนของสภา ถือว่าเป็นฝ่ายนิติบัญญัติควบคุมการบริหารแต่เราทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับในส่วนสภาในมาตราเก้าก็จะมีผู้สภาผู้ว่า
ครับ
ปลัดในในส่วนข้าราชการทำยังไงให้ประชาชนกินดีอยู่ดีแล้วก็ต้องปลอดภัยนั่นคือหน้าที่พวกเรา
อืม
เราก็มาดูว่าเอ๊ะในส่วนนี้ นะครับ เราจะต้อง เรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
นะครับเรามีสำนักเทศกิจ
ครับ
เรามีสำนักโยธาสำนักสำนักระบายน้ำ
ฮะ
ซึ่งจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ย นะครับในสิ่งแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าคงจะต้องประชุมร่วมกัน
อืม
ว่าเราจะต้องเดินหน้ากันยังไงอย่างเป็นระบบ นะครับใครที่จะต้องมี
อืม
นะครับสอนให้
ครับ
ประชาชนเนี่ย ได้อบรมประชาชนให้เข้าใจ
ครับ
นะครับทางทางหลบหนีที่ไล่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวจะต้องทำไง มันไม่เกิดความเสียหายเลยเพราะว่าเราอาจจะเสียเวลาแต่เราให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งอยู่แล้วผมเองเคยไปประเทศญี่ปุ่นนะ
อืม ครับ อืม ครับ
ช่วงที่ผมไปศึกษาดูงานที่นั่นเนี่ย ผมอยู่ประมาณชั้นแปด
ฮะ
ของโรงแรมเนี่ยเชื่อไหมขนาดหลับสนิทนะฮะ แผ่นดินไหวเนี่ยจนต้องตื่นขึ้นมาเนี่ย มันอย่างนี้แหละฮะครู
อ๋อ
นะเหมือนเกวเออเหมือนไกวเปแรงๆเลยนะตื่นขึ้นมาเอ๊ะเป็นอะไรแล้วผมนึกว่าผมไม่สบายนะ
ไป ฮะ
ตื่นขึ้นมาโอ้โหไม่ใช่นี่แผ่นดินไหวเดินไปผมเอ๊ะต้องทำไง นะครับผมเนี่ยเคยดู เคย
สารคดีอะไรอย่างเงี้ย
สารคดีอะไรแล้วก็เคย เคยมีประสบการณ์บ้างผมก็มุดใต้โต๊ะสักระยะหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่เขาบอกว่าไม่ควรลงลิฟต์ ผมก็ลงบันได บันไดหนีไฟลงมา
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า <coughs> มันก็แต่ว่าถามว่าคนไทยส่วนใหญ่
ครับ
รู้หรือเปล่า
ไม่ผมเชื่อว่าไม่รู้ แล้วไม่ถ้าไม่รู้จะจะทำตัวไม่ถูกนะ
อืม จะตกใจไปเลย
ตกใจจะทำยังไงดี
อ๋อ อืม
นะฮะ
ครับ
ของของคนญี่ปุ่นเขาจะวิ่งเดินลงมาวิ่งข้างล่างนะฮะเมื่อหยุดสั่นสะเทือนแล้วนะตอนสั่นสะเทือนเนี่ยเขาเขาจะหลบอยู่ใต้โต๊ะใต้อะไรที่คอยบังเผื่อสิ่งของจะตกใส่ศีรษะ
ครับ
อาจจะน็อกเพราะโดน
อืมอืม
อาจจะเช่นอย่างหลอดไฟตกมาอะไรของหนักตกมาจะนะครับอาจจะคุมสติไม่อยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
เขาจะหลบข้างใต้เกาะ
ครับ
เสาเสร็จแล้วถ้าแรงสั่นสะเทือนน้อยลงแล้วก็ปกติเขาจะรีบวิ่งลงมา
ฮะ
วิ่งลงมาอยู่ข้างล่างนะ
ซึ่งเขาทำอย่างนี้ได้เพราะว่าประเทศเขามีการเรียนรู้มีการสั่งสอนกันเพราะว่าแผ่นดินไหวมันกลายเป็นเรื่องที่คู่กับวิถีชีวิตของเขาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วก็ขนาดอาคารเหล่านี้นะครับ
เออ ครับ
ซึ่งเป็นอาคารสร้าง รองรับแผ่นดินไหวด้วย ยังแทบไม่อยู่เลยนะ ตอนนั้นประมาณสักหกริกเตอร์
อืม ฮะ
คิดดูขนาดแรงมาก
ครับ
นะครับผมคิดผมไม่เคยเกิดมาในชีวิตก็เคยเจอครั้งนั้นนะฮะ
ครับ
แรงจนที่ว่าผมบอกโอ้โหอย่างนี้คงจะแย่เหมือนกันนี่ก็ จะนะครับ
ตอนแต่ตอนท่านที่ท่านเจอครั้งแรกตอนที่ญี่ปุ่นท่านเคยคิดไหมครับว่าเฮ้ยประเทศเราจะเจอแบบนี้มั้งเหรอเคยนึกไหมเออบางคนก็อ่ะโหเราเป็นโชคดีนะคนไทยนะไม่ต้องมาเจอแบบนี้
ครับ ก็คิดไว้ ก็คิดว่าคงบ้านเราไม่ไม่ไม่น่าจะมีอย่างนี้ดีนะที่บ้านเราไม่ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อ่า อืม
แต่ขณะนี้มามามองว่าเอ๊ะเรามาเริ่มใกล้ใกล้ตัวใกล้บ้านเรามากขึ้นเรื่อยๆแรงสั่นสะเทือนนะครับ
ครับ
มาจากเรื่อยๆมาจากทางใต้ก็จะเห็นได้เลยว่ามาเดินทางมาไกลมากอย่างผม เมื่อสัก สิบกว่าวันที่แล้วก็ยังดูทีวี
ครับ
ก็พิธีกรยังบอกเนี่ย ก็ยังมีแรงสั่นสะเทือนมาถึง
เออ
นะครับนั่นก็คือ ผมว่าเราเพื่อความไม่ประมาท
ครับ
ในในสิ่งที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับก็คงจะต้องขับเคลื่อนหนึ่งอาจจะจัด นะครับเชิญผู้ประกอบการอาคารสูงทั้งหมด
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับว่า ให้มาประชุม ร่วมกันอาจจะเชิญอาจจะมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
มีรองผู้ว่าสำนักโยธาผมทางซีกสภาเข้าไปมีส่วนร่วมกันว่า
อืม
มีการประชุมร่วมกันว่า